สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้มีอะไรมานำเสนอไปดูกันครับ วันนี้จะมาทำหัวเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งครับ ซึ่งหัวเชื้อแบบนี้สามารถเก็บได้นานเป็นปีเลยละครับ ส่วนผสมหลักๆก็จะมี จาวปลวกหรือรังปลวก ส่วนที่อยู่ข้างในจอมปลวกนั่นแหละครับ ผสมกับดินจอมปลวก ประมาณ1 กิโล นำมาบดให้ละเอียดครับ อย่างที่2จะเป็นปลายข้าว1 กิโลครับ อย่างที่3เป็นรำอ่อน1 กิโลครับ อย่างที่4ก็จะเป็นน้ำสะอาดที่ไม่มีคลอรีน ถ้าเป็นน้ำประปาต้องเปิดพักทิ้งไว้ก่อนอย่างน้อย 4-5 วันครับ เพื่อให้คลอรีนเจือจาง นี่ก็เป็นถุงปุ๋ยชนิดไม่เคลือบ มีช่องอากาศผ่านได้ดีครับ วิธีทำก็ง่ายๆครับ กระบวนการไม่ซับซ้อน ใครๆก็ทำได้ แต่จะหาจาวปลวกหรือรังปลวกได้นั้น บางพื้นที่ ก็หายากเหมือนกันครับ นำส่วนผสมทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ น้ำที่ผมใช้ในวันนี้เป็นน้ำบาดาลครับ ค่อยๆเติมลงไปครับ อย่าให้แฉะจนเกินไป เพราะเราขยายแบบแห้ง อย่าให้ความชื้นเยอะจนเกินไปครับ ความชื้นที่พอดี เชื้อจะเดินเร็วครับ เพราะในช่วงที่เราอบ ความชื้นจะระเหย กลายเป็นละอองน้ำหมุนเวียนอยู่ในภาชนะที่เราอบนั่นแหละครับ ก็ให้เราใช้มือเปล่านะครับคลุกเคล้าไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเข้ากัน เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว ลองนำมาปั้นเป็นก้อนเพื่อเช็คความชื้นดูครับ ถ้ายังปั้นเป็นก้อนไม่ได้ ก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปอีกครับ ต้องคลุกเคล้าให้ทั่วถึง ให้ความชื้นกระจายให้ทั่วครับ ซึ่งประโยชน์หลักๆของจุลินทรีย์ตัวนี้ สามารถย่อยสลายอินทรีย์วัตถุได้เร็วมาก นำไปปรับใช้ทางการเกษตรได้หลากหลายครับ หรือจะใช้เป็นหัวเชื้อ เพื่อใช้หมักน้ำหมักหรือฮอร์โมนต่างๆได้หมดครับ หลังจากที่ผสมเสร็จครับ ความชื้นต้องประมาณนี้ครับ ให้ปั้นเป็นก้อนได้ สามารถกำแน่นๆ โดยที่ไม่มีน้ำเยิ้มออกมาตามง่ามมือครับ จากนั้นปั้นเป็นก้อนประมาณนี้ ใส่ลงไปในถุงปุ๋ยครับ หรือใครจะใช้ผ้าตะข่ายสีฟ้า แทนถุงปุ๋ยก็ได้นะครับ สำหรับท่านใดที่หาจาวปลวกไม่ได้ อยากได้หัวเชื้อแบบแห้ง เพื่อนำไปขยายต่อ ทางเราก็มีจัดส่งให้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดตามเบอร์โทรที่ลงไว้ใต้คลิปนะครับ ภาชนะที่ใช้อบครับ ต้องมีฝาปิดให้มิดชิด จะใช้เป็นกล่องโฟม กระติกน้ำ หรือถังที่มีฝาปิดก็ได้ครับ ก้นถังที่เราใช้อบ ต้องหาอะไรรองก่อนนะครับ เพราะในช่วงที่อบ จะเกิดขบวนการที่มีความร้อน ทำให้มีไอน้ำเกิดขึ้น ไอน้ำก็จะมาเกาะที่ฝา กลายเป็นน้ำหยดลงไปก้นถังครับ จึงต้องหาอะไรรองไว้ ไม่ให้จาวปลวกส่วนที่อยู่ด้านล่างสัมผัสกับน้ำครับ ของผม จะใช้เศษโฟมรองเอาไว้ครับ หรือจะใช้เศษปูนเศษอิฐก้อนหิน รองก่อนก็ได้นะครับ หลังจากที่ปั้นส่วนผสมเป็นก้อนใส่ถุงปุ๋ย เราก็มัดปากถุงปุ๋ยไว้ครับ จากนั้นก็ปิดฝาให้สนิทครับ จุดที่จะวาง เพื่อกระตุ้นให้เชื้อเดินเร็วที่สุด ต้องให้โดนแดดในช่วงเช้า ไปหาสาย ถึงประมาณ 8 โมงถึง 9 โมงครับ ผ่านไปแค่คืนเดียวครับ ลองมาเปิดเช็คกันดู จะเกิดความร้อนขึ้น สังเกตเห็นไอน้ำ เกาะตามถุงปุ๋ยแล้วครับ ผ่านไป1 อาทิตย์ครับ วางไว้จุดเดิมครับ บริเวณที่โดนแดดในช่วงเช้า จะสังเกตเห็นเชื้อราสีขาว กระจายไปทั่วถุงปุ๋ยเยอะมากเลยครับ ไปเปิดดูข้างในถุงปุ๋ยกันครับ นี่ครับ คือการขยายของเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวก จำนวนมหาศาล ซึ่งสามารถนำไปขยาย เป็นแบบน้ำ หรือแบบแห้ง ได้อย่างไม่มีสิ้นสุดครับ หลังจากที่เชื้อเดินเต็มที่ ก็ให้นำถุงปุ๋ย มาแขวนไว้ในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทแบบนี้ครับ จะนำไปตากแดดให้แห้งไม่ได้นะครับ ต้องให้เขาค่อยๆแห้งไปเองตามธรรมชาติ เป็นการเข้าสปอร์ของเชื้อราในหน้าแล้ง ตามธรรมชาตินั่นแหละครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ